สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กของเรานะคะ ในวันนี้เรามีสูตรมาร์กหน้าแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เห็นผลทันทีที่ใช้เลยนะคะทำให้หน้าขาวใสตั้งแต่วันแรกที่ใช้ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ เราจะทำมาร์กมะเขือเทศกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเราค่ะ ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูผิวจากมลพิษและแสงแดดได้ดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวเจลนะคะ จะช่วยให้เนื้อสัมผัสของมาร์กเรานะคะ ไม่เหลวจนเกินไปด้วยค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็น baby oil ค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตัว baby oil ค่ะ ก็จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ และก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยได้อีกด้วยนะคะ เตรียมพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะขูดมะเขือเทศก่อนนะคะ เราจะคั้นเอาแต่น้ำค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกรองมะเขือเทศที่เราขูดไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เจลว่านหางจระเข้เข้าไปนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็น baby oil ค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขอเติมเจลว่านหางจระเข้อีกสักหน่อยนะคะ รู้สึกจะเหลวไปค่ะ เรามาดูประโยชน์ของมาร์กมะเขือเทศของเราสูตรนี้กันบ้างนะคะ ในมะเขือเทศค่ะ อุดมไปด้วยสารไลโคปีนและสารต้านอนุมูลอิสระอยู่จำนวนมากนะคะ จึงช่วยให้ลดการเสื่อมของเซลล์ผิวค่ะ ส่งผลให้ชะลอการเกิดริ้วรอยและก็ร่องลึกของผิวนะคะ และทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งมีความชุ่มชื่นอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หากระปุกเล็กๆค่ะ มาใส่เก็บไว้ใช้นะคะ วิธีเก็บรักษาค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ แล้วที่ใช้นะคะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้อย่างน้อย 20 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าออกนะคะ จะสัมผัสได้ถึงความนุ่มเนียนสดใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์
ให้ช่องภูพิกและลำพูนเด้อเจ้า